Nope.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวสล็อตโรม่าที่น่ารักทุกท่านนะคะอ่ะเอาอีกแล้วมากันในเกมสล็อตนะคะทุน300บาทนะสำหรับเกมนี้ ก่อนอื่นเลยละกันคลิปนี้นะคะไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นตามนะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะท่านใดที่รับชมคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องปาด้วยนะจ๊ะมาช่องนี้ช่องเอาอีกแล้วทุน300มาอีกแล้วนะทุกคนก็ ไล่ bet เลยละกัน ไม่เชิงไล่ bet สิก็โอเคเราขึ้น bet 45นะ เกมนี้เราจะไม่300 bet 30แล้วนะทุกคนทุน300 bet 45เลยเปลี่ยนแนวกันบ้าง ได้ทหารไป45สวยๆอยู่นะ ยังไงคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใดนะทุกคนก็ เอาล่ะอย่าเล่นตามละกันนะ น้องปาเตือนแล้วนะจ๊ะอุ๊ยสวยไป105บาท combo ที่2 combo ที่3มาและ combo ที่4โอ้โหเข้า free game เอ้า free game 5ได้มงกุฎไป โอเคจัดไป free game 5หมุน เลิศเลยทุกคนก็ เกมนี้นะคะเล่นแป๊บเดียวตอนนี้ยังไม่ได้เท่าไหร่นะกำไร200กว่าๆแค่นั้นเอง จะดีใจดีไหมเนาะ ยังเข้าอยู่เรื่อยๆทุกคน มาอีกไหมมาอีกไหมมาสิ ต้องมาต้องมาเข้ามาอีก45โอ้โห465แล้วฟรีเกมรอบนี้ จัดไปอีก30บาทโอ้โหสิงโตมา2ลายเลิศมาก555บาททุกคน555ไปเลย free game จบ free game ไป555นะ720ตอนนี้นะคะก็ ไปกันต่อละกันใน bet 45ก็น้องปาจะไม่เปลี่ยนนะคะ อ่ะ ยังไม่ต้องเปลี่ยนดีกว่านะทุกคนรู้สึกว่า bet 45นี้หมานจัดอะ เข้ามาอีก90ท่านใดที่รับชมแล้วนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะเอ้ย225บาทได้โล่ยาวๆทุกคน combo ที่2ไป930แล้วตอนนี้ยังอยู่ที่ bet 45อยู่นะ มาอีกไหมมาอีกไหมเกือบถึงพันแล้วนะเนี่ย อุ้ยลดลงไปเรื่อยๆถ้าเกินพันนี่คือเลิกแล้วนะ เอาจริงๆก็มาแป๊บเดียวแหละถ้าเกินพันก็โอเคเลิกละเลิกแล้วเอาแค่นี้ดีกว่าเนาะ ดีกว่าเสียนะคะ เฮ้ย615บาท ทำไมลดลงเรื่อยๆเนี่ย558เข้าซีเข้าซี เออ โล่ยาวๆไปอีกโอ้โหคอมโบที่2ไปหายลงแล้วแล้วก็โล่ลงต่อนะ315บาทโอ้โหตอนนี้855ทุกคน มีลุ้นไหมมีลุ้นให้ถึงพันหรือเกินพันไหม มีลุ้นไหม โชะโอ้ยไม่ได้ พลาดไป ยังอีกยังอีก รอนานแล้วเนี่ย โอ้ยช็อตนี้ไม่ได้นะโบนัสก็ไม่เข้าด้วย อุ๊ยเอ้ย600โอ้โห สิงโต มาสุดซอยเลยยกแถวมากันเลย big win 645บาททุกคนโอ้โหสิงโตคือมายกแถวเลยนะเต็มแถวเลยทีนี้ 1,230 บาทโอ้โหโอเคก็เกินพันมานิดหน่อยนะคะก็เพราะฉะนั้นเลิกเลยละกันเนาะได้แค่นี้ดีกว่าไม่ได้นะคะคลิปนี้น้องปาไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นตามนะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะท่านใดที่รับชมคลิปนี้แล้วเนี่ยช่วยกันนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้องปานะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กับน้องปาเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะอ่ะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย